พี่เหนือครับ
ครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆสิ
สวัสดีครับเพื่อนๆตัดมะเขือเทศให้กระต่ายครับแมวไปดูเลยครับ
พี่เหนือทำอะไรครับลูก <laughs> เหรอ
นี่ครับแมวที่โดดเอา
โอ้โห จุกไหมเนี่ย เหรอไหนตัดยังไงครับไหนตัดยังไงนะ
อันนี้ครับ กรรไกรคมๆครับเนี่ย
คมๆเหรอ เล่นเล่นด้วยตัวเองได้ไหมหรือต้องขออนุญาตใคร
ยากของพ่อแม่
เหรอใช่เราจะไม่หยิบมาเล่นเองใช่ไหมครับ โอ้
ว่ามันสูง มันสูง
พี่เหนือตัดอะไรครับลูก
ครับอันนี้มันแข็งนะเนี่ย
เหรอ
ตัดมันตัดยาก
ต้นอะไรครับลูก
ต้นกะเพราครับ
อืม
ผลไม้ครับ ยากจัง แล้วของมากเลยครับ คุณออกแล้ว คุณหน่อยนะครับ
คุณงกุลออกมาอีกแล้ว กุลออกมาอีกแล้ว วางลง บ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย จะไปทะเลเหรอบ๊ายบายจะไปทะเลเหรอ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ติดแล้วครับ โบนัสไปนู่นแล้วเหรอ
ใช่โบนัสไปแล้ว สวัสดีครับ
เต็มบ้านแล้วเนี่ย โอเคเต็มบ้านแล้ว กะเพราและมันต้องเช็ด เต็มจานแล้ว โหเต็มอันนี้เลย จะฟูแล้ว กระต่ายกระต่าย เอาอันนี้วางที่ฝั่งนู้นก่อนครับนี่ฝั่ง
วางที่พื้นก่อนลูกวางที่พื้นก่อน อ่า
กินข้าวหน่อยกินข้าวกินข้าวกินข้าวเดี๋ยวนี้กินข้าวกินข้าว ถ่ายกระต่ายบ้างถ่ายกระต่ายบ้างสิถ่ายกระต่ายบ้างครับ ยิ้มแฉ่ง
อ่ะป้อนมันลูก เข้าไปข้างในเดี๋ยวมันตก ดีครับเอาไปโยนไปไม่ใช่เอาผักโยนไปข้างใน พอ ดูสิ
ผมอยากเข้าคอ พี่จะขอเข้าไปเลยนะครับ
ดูลิงน้อยครับ เข้าไปอยู่ในกรงกระต่าย ระวังมันถีบนะลูกนะระวังมันถีบระวังไม่เอาพี่เหนือเบาๆลูกเขาหิวข้าวเขาลูกดูเขา
มันก็ทำอะไรตรงนี้ครับ เรื่องย้ายเอา ตรงนู้นดีกว่า
เบาๆเบาลูกเบา
ตรงนี้ด้วย
เบาๆครับลูกเขาเบาดีครับนั่นแหละ เขากำลังหิวลูกเขากำลังกิน
กระต่ายและบิด คิวและบิด
เบาๆเบาๆลูกเบา
กระต่ายวิ่งไปไหนแล้ว กระต่ายวิ่งไปไหนแล้ว นู่นนะครับนู่นน่ะนู่นครับ ตรงขาวๆนู่นนะครับเนี่ยครับนะครับ เขาเป็น เดี๋ยวเข้าไปในนี้เลยครับ
ๆฮะ
เดี๋ยวขอเข้าหน่อย
โอ้ไม่เอาลูกไม่เอาปีนไม่ได้ปีนไม่ได้ปีนไม่ได้
นี่พี่นาเข้าตรงนี้
ปีนไม่ได้
พี่นาเข้า
พี่เหนือ ระวังลูกระวังสนจริงๆ พี่เหนือครับ เขากลัวเหรอเขากลัวเบาๆเล่นกับเขาเบาๆลูก
ตัวนี้
ไหนไหน
นี่ครับ
อืม
แต่อันนี้ ไอกระต่ายข้างบนเนี่ยแหละครับ
อืม อ่ะ